ยาแก้ไอผสมฟ้าทลายโจร เครื่องหมายการค้าการบูรแก้ไอ ขับเสมหะ โอ อาร์ โอกาสเพื่อสังคมสะอาด ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวกันต่อในเนชั่นทันข่าวค่ำนะคะ วันนี้อยู่กับคุณจอร์จวราวิทย์และพีรพีพันธ์ค่ะ มีหลากหลายประเด็นให้ต้องติดตามนะคะ แต่วันนี้คุณจอร์จ
ครับ
เปิดเริ่มวันแรกนะคะ เด็กๆไปโรงเรียนกันแต่มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นค่ะ กับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานี คือเด็กกับน้ำเนี่ยเขาก็เป็นของคู่กันเนาะเด็กชอบเล่นน้ำถูกต้องใช่ค่ะ
เตือนกันมาตลอดนะช่วงปิดเทอม
ปรากฏว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเขาก็ไปเล่นน้ำแต่ปรากฏว่าจมน้ำกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านต้องช่วยกันงมร่างนะคะ แล้วก็เจอร่างของน้องจริงๆ พอเจอร่างอันไร้วิญญาณคุณแม่มาเจอร้องไห้โฮแทบเป็นลม ไปดูวินาทีเกิดเหตุค่ะ
ทีแรกน่าจะทันน่ะ พี่พี่นั้นมาดิมาดิมาดิ โหลวิทยุยกเลิกเจอแล้วพี่ เสื้อเสื้อเอา ของหลวงศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ
เร็วๆทำยังไง
อยู่ตรงนี้นะอยู่ทางฝั่งนี่ แจ้งตอนนี้ลงไปงมแล้วเจอแล้วครับ
เออทำไมโอเคลูกแม่
น่ะถ้าลงทีแรกน่าจะเจอ
ทำไมทำไมน้องทำแบบนี้กับแม่ล่ะทำไมลูกแม่ลูกแม่ทำไมทำกับแม่แบบนี้ล่ะลูกแก
พี่นัทไป มีอยู่มีอยู่
หัวอกคนเป็นแม่คุณผู้ชม ลูกเสียชีวิต ร้องไห้ปริ่มจะขาดใจแล้วก็ตัดพ้อบอกว่าทำไมต้องมาเกิดกับลูกของแม่ เหตุการณ์นี้พันตำรวจโทพัฒนนท์รัชดาธาราการนะคะสารวัตรสอบสวนสภ.คลองห้าจังหวัดปทุมธานีค่ะได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตภายในบ่อข้างบ้านพื้นที่ตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงนะคะก็เลยไปที่เกิดเหตุไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงที่เกิดเหตุพบญาติญาติกำลังนำเด็กที่จมน้ำเสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อน้ำนะคะทราบชื่อเด็กชายอิทธินันอายุสิบสี่ปีจากการสอบถามน้องแก้วอายุสิบเอ็ดปีบอกนะคะว่าตนเองพร้อมกับน้องๆแล้วก็พี่คนที่เสียชีวิตลงเล่นน้ำในบ่อตั้งแต่เช้าเลยนะคะห้าคนพี่คนที่เสียชีวิตดำน้ำค่ะส่วนตนเองเนี่ยเล่นอยู่ริมริมบ่อน้ำพยายามจะไปห้ามแล้วบอกพี่อย่าลงไปอย่าลงไปมันลึกซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดอะไรจากนั้นก็จมน้ำหายไปตนเองก็เลยตะโกนเรียกให้คนมาช่วยค่ะ
เราเล่นกันกันกี่คน
เล่นกันหมดเลยค่ะ
ห้าคนรวมรวมรวมทั้งพี่เอ่อคนนั้นด้วยนะ อืมแล้วแล้วยังไงเขาเขาลงไปดำหรือว่ายังไง
เขาลงไปดำเล่นค่ะหนูเล่นอยู่ตรง
ริมริมอะค่ะ แล้วหนูก็บอกเขาว่าอย่าลงไปมันลึก
อืม
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็ลงไปเล่นแล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ
แล้วเราเป็นคนโทรบอก บอกใคร
หนูเป็นคนตะโกนเรียกค่ะ หนูให้พี่ของคนนั้นนะคะเขาเป็นคนลงไปแล้วเขาบอกว่าไอ้แกอยู่ไหนก็แล้วหนูก็ให้เขาเรียกแม่ของเขา แล้วก็มาดูก็ไม่เห็น ก็เลยโทรแจ้งผู้ใหญ่อะค่ะ
อืม อืม
ส่วนตาของน้องที่เสียชีวิตบอกว่าบ่อตรงนี้ขุดลึกประมาณสามเมตรค่ะเพื่อเอาหน้าดินเนี่ยมาถมทำบ้านแล้วตนเองก็ห้ามแล้วบอกอย่าลงไปเล่นน้ำคือตอนนั้นเนี่ยไปซื้อน้ำแข็งแป๊บเดียวค่ะกลับมาปรากฏว่าหลานชายจมอยู่ในน้ำแล้วนะคะขณะที่สารวัตรสอบสวนสภ.คลองห้าหลังตรวจสอบที่เกิดเหตุก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานได้ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนำผู้เสียชีวิตส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแสดงความเสียใจของครอบครัวของน้องด้วยนะคะ
ครับ
เตือนมาตลอดนะเรื่องของเด็กกับน้ำต้องระมัดระวังค่ะ
ช่วงเปิดเทอมที่โคราชกุมขมับเหมือนกันแต่ไม่ใช่เรื่องเด็กจมน้ำผู้ปกครองเขาบ่นกันว่าทางโรงเรียนบังคับให้บริจาค
ค่ะ เอา
ให้กับโรงเรียน
ค่ะ
อ้างว่าจะเอาไปซื้อรถตู้ เด็กๆเนี่ยเจอซอง